หนูเอาปมด้อยที่คนล้ออะมาเป็นจุดขายของธุรกิจ
ปมด้อยตอนนั้น
คือพวกเพื่อนในแก๊งที่พูดว่าปากมึงเหมือน คือบอกว่าหน้ามึงสวยมากเลยนะแต่พระเจ้าสาปให้ปากมึงแตกเหมือน
หรอ
หนูรีวิวทุกอย่างบนโลกใบนี้เครื่องสำอางทุกอย่างเนี่ยผ่านมือหนูมาเป็นหมื่นๆยี่ห้อแต่ลิปมันเนี่ยหนูจะไม่ค่อยกล้ารับเพราะว่าอายทาไปมันก็ยังปากแตกอยู่เราก็ไม่ค่อยกล้ารับลิปมันจนแบบว่าวันหนึ่งไม่รู้อีมิกหรืออีตูนเนี่ยแหละพูดว่าถ้ามีลิปมันยี่ห้อไหนถ้ามึงหายปากแตกนะเขารวยเละ
เออ เหมือน เข้าใจเหมือน เออ เออ
หนูฟังปุ๊บทำไมต้องให้เขารวยเละ
เออ
ทำไมไม่เป็น
กู
กูที่รวยเละอ่ะก็เลยเอ๊ะแล้วก็เลยไปหาโรงงานไปหาหมอ
อ๋อ อืม
ถ้าไปย้อนดูใน YouTube หนูจะเห็นเลยว่าหนูไปหาหมอปากโดยตรงเลยนะ
อืมอืมอืม
หมอปากหนูทำไมถึง
เออ
คือปากหนูเป็นอะไรคะก็เลยเจอจนวิจัยจนใดๆก็สุดท้ายทำสูตรที่มันคิดว่ามันดีกับปากเรา
อืมอืม
แล้วก็ออกมาขายปุ๊บอ้าวพอเราหายปากแตกคนก็เลยซื้อตามทีเนี้ยเต็มไปหมด
แปลว่าที่อ๋อเข้าใจแล้ว และนี่คือชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งที่มีนำทางเปลี่ยนชีวิต
แม่ไม่อายปากหนูก็กล้านั่งยิ้มตรงนี้แหละ
ไซส์ที่มันพอดีเป็นยังไงอ้าวดูเต็มๆตรงนี้แม่มันพอดี customize